บอกเอาอีกแล้วพี่โทนเล่นกูอีกแล้ว
อืม อ่ะนะเดี๋ยวมาดูกันครับคู่นี้ จะจบแบบไหนถ้าปอนต่อปอนนี่ก็เมืองทองก็ดูดีกว่านิดๆครับ
ครับ
แล้วลุ้นจ่าฝูงอยู่ด้วยครับเกมนี้
คู่แข่งคนไหนน่ากลัวที่สุดใช่ไหมครับผมก็มองไปที่ท่าเรือครับก็ที่เป็นบอลกับพื้นอ่ะผมมองว่าเขาน่ากลัวนะด้วยความที่เหมือน meta มันจะเข้าทางบอลกับพื้นด้วย
สำหรับทีมผมไม่กลัวใครอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะงัด ทุกทีมอยู่แล้วครับ
เมืองทองนี่บอกว่ากลัวท่าเรือพอดีครับก็มาเจอกันเกมนี้
สวัสดีครับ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 
ส่วน แบงค์เมมของท่าเรือก็บอกพร้อมงัดทุกทีม
สวัสดีครับทุกคนใครมาแล้วพิมพ์ทักทายกันด้วยนะครับ
ผมก็พร้อมงัดทุกบ้านเหมือนกันครับ
ครับนั่นขโมยครับ
อ๋อโทษครับ
สวัสดีครับผม
เกมแรกนี่เมืองทองวันนี้นะครับ
สวัสดีรอบบ่ายนะครับบ่ายเท่าไหร่ละบ่ายโอ้4 โมงละไม่บ่ายละ
เสมอกับขอนแก่นมาแต่ว่าเป็นเกมที่เสมอกันสนุกครับเสมอมา 2-2
สวัสดีครับรอบ 4 โมงนะผมมาดูแข่งคู่บิ๊กแมตช์คู่สุดท้ายนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะยังมีอีกคู่หนึ่งนะ
ส่วนท่าเรือเกมแรกนี่แพ้ BG มานะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ต้องลุ้นหน่อยแพ้แค่ลูกเดียวครับโดนลูกผีจับยัดเข้าไป
โมบาย 3v3 นะครับ ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดกับการท่าเรือ FC นะครับผม
สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับการท่าเรือ
สวัสดีก๊อตซาซาประสงค์ซาลี่
นี่ครับโค้ชติว
นนทพัฒน์นะครับวิรศักดิ์นะครับผมนี่ครับ
ชื่อติวครับก็เลยได้เป็นโค้ชเพราะว่าแกชอบติว
เอาเหรอ อ๋อชอบสอนคน
ครับ
ครับผม
สวัสดีแบงค์
มันได้ง่ายๆอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้แหละครับ
ชูก้าสวัสดีสุขสวัสดีหนุ่มหน้ามน
เริ่มเย็นเริ่มอะไรนี่ก็มุกจะไม่ค่อยลึกมากแล้วครับ
ครับ เอาง่ายๆครับ
เป็นมุกง่ายๆ
จะจบแล้วครับจะหมดแล้วครับ
คนนี้เคยเป็นสตรีมเมอร์นะเนี่ยผมเคยเห็นนะเนี่ย
ภารกิจวันนี้
<laughs> พี่แบงค์เมม
พี่โทนเคยต่อ 2งานไหมฮะวันที่มาภาคอีลีกแล้วต่ออีกงานหนึ่ง
แบงค์ชื่อแบงค์เมมเมอรี่ป่ะชื่อช่อง สวัสดีหนุ่มหน้ามนสวัสดี
จะถามว่าไหวไหม
ไม่เคยครับ
แอดพู
ครับ
ผม ถามทีมงานได้เลยว่าที่พวกคุณต้องสลับกันวุ่นไปหมดก็เพราะผมนี่แหละครับ
อ๋อครับ
ผมวันไหนผมมีสองผมไม่เอาเลยครับเพราะผมรู้ว่ามันใช้พลังงานเยอะฮะ
อ่ะผู้เล่นน่าจับตามองครับโซเดมาคอมยิงไป9แอสซิสต์5ครับ
ซูเดมาคอม
ทุกครั้งที่ยิงได้ก็จะมีท่าดีใจนี่ยังไม่ยิงก็มาแล้วครับ
ชื่อเท่แต่ว่าชื่อซูเดมาคอมนี่
ครับ อันนี้ทักไม่ได้ชอบเล่นกล้องครับนี่ชอบเล่นกับกล้อง
ดึกมาอีกไหมมาครับวันนี้มาดูทีมนะมาดูทีม
มึงไม่ซื้อกล้องไปเล่นที่บ้านสักตัววะ
แล้วก็ จะลงไปดูบอล FA ครับนัดชิงครับแมนซิตี้พาเลทต่อ
นี่ครับปานทัศน์นะครับเป็นลีดเดอร์ครับ
วันนี้
ทำสมาธิอยู่นะครับตอนนี้
ใครจะดูทีมตอนเย็นนะครับวันนี้นะ
ยิงไป6แอสซิสต์ไป2
สวัสดีวิสกี้ครับ
โอ้นี่มีบริกรรมคาถาด้วย
เชียร์ทีมไหนกันนี่คนดูใครมาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ
โอ้นั่นไหนนั่นไหนนั่นพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังนี่มันเฮ้ยนี่
NQ
เชียร์ทีมไหนกันเนี่ย
มันเสกเอาบารมีหลวงปู่เข็มมานี่หว่า
เมืองทองกับท่าเรือฮะ
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบงกูจะรอดูครับ
เอาครับ กำลังจะเริ่มเกม ทุกเกมก็จะเริ่มต้นด้วย Hello everybody
เมืองทองอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าผมจะทายถูกไหมนะฮะ
ถูกอยู่แล้วครับผม
เมืองทองลุ้นจ่าฝูงด้วยนะถ้าชนะขึ้นจ่าฝูงนะครับ
รุ่งรัฐนี่ก็จะเป็นตัวทีเด็ดเลยครับของเมืองทอง
ถ้าแพ้เป็นจ่าเฉย แข็งครับ
เอาสิ
นั่นแหละกินหลายนะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
อย่าไปยอมอย่าไปยอมวันนี้ไปต่อเลยอย่าไปยอม
ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกเข้าสู่การแข่งขันที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผู้ชายบอยให้การสนับสนุน
อ่ะ ผมเลือกไปที่
เอาละครับ
เมืองทองแล้วกันครับ เมืองทองแล้วกันถ้าเมืองทองแพ้
คู่ ที่ 6 ของวันนี้นะครับ
โดนอะไรดีวะ
ทางการท่าเรืออยู่ในชุดขาวนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับมีสีเหลืองครับเว็บ
ถ้าเมืองทองแพ้
NJ ครับสีฟ้าปานพัฒน์นะครับแล้วก็
ผมหน้าขาวเอาปะ
สีแดงนี่เป็น HQ ครับ ส่วนทางฝั่งของ เมืองทองครับ
ถ้าเมืองทองแพ้ผมหน้าขาวเอาปะคุณดู
ชุดสีแดงนะครับสีส้มสตาร์บอยครับสีเขียวเป็นเอลชาโปแล้วก็สีชมพูเป็นโซเดมาคอม
มันจะได้มีอะไรทำสนุกสนุกกันหน่อยวะ
การท่าเรือครับเก็บได้เว็บ NJ ให้มาครับ HQ
เอาอย่าบอกว่ามันถึงโดนนะ
ปานทัศน์ โดนแย่งครับเมืองทองเปิดบอลยาวมา
ใจเย็นลูกพี่
มงเสย ข้างหน้าไม่มีใครครับ แถว2ครับปานทัศน์ยิงติด
เอาใจเย็นลูกพี่คือมาโหดเถอะวะ
ไปอัดมาอีกทีหนึ่งครับเอลชาโป บอลออกมาทางซ้ายครับ HQ โอ้เริ่มต้นมาเป็นท่าเรือขึงเกมครับ
มาโหดเหมือนโกรธใครอ่ะ
ว่าเมืองทองยังสกัดออกมาได้
มาโหดเหมือนโกรธป๊อปเลย
ได้สวนกลับแต่ว่า
เป็น 3v3 นะครับเผื่อใครเพิ่งมานะ
ไปไม่ได้ครับโซเดมาคอม มาที่เว็บ NJ
3v3 นะ
ออกบอลไปซ้ายครับปานทัศน์มาเว็บ NJ ครั้งหนึ่งเอาละครับลุยมาตามสูตรแล้วก็เปิดมาแหมเปิดออกไปเองครับ
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
กดอาจจะกดผิดไปนะตอนคุมทิศทางครับเบ้ออกไป นี่ไงเห็นไหมมันมีนี่ ทิศทางในการ control ครับ
แล้วเมืองทองมาแล้วครับเอลชาโป
อุ้ยจะส่องไกลว่ะ
โอ้โหง้างนำท่าจะยิงครับแต่ว่ายิงไม่ทัน บอลอยู่ที่เว็บ NJ ครับท่าเรือ ค่อยๆย่องมาครับมาให้กับปานทัศน์
ใจเย็นครับ
คืนกลับมาตรงกลาง HQ
เอ็งท่าเรือเล่นดีแต่ว่าเกมนี้
ไหลต่อมาครับไม่ได้
ไม่เข้าใจกันครับบรรทัดเหมือนเขาก็เคลื่อน ตัวไปอีกจุดหนึ่งละ
ครับ
เพื่อนจ่ายมาก็โอ้โหวิ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วครับ
ใครเชียร์เมืองทองพิมพ์เมืองทองนะครับใครเชียร์ท่าเรือพิมพ์ท่าเรือนะครับเกมนี้
แต่ยังได้ทุ่มนะ
คุยกันดีๆครับถ้าไม่เข้าใจกันก็คุยกัน
ถ้าเมืองทองแพ้ผมหน้าขาวนะครับ
ก็ไม่ใช่ครับผม
ดีๆ
เสมอรอดนะ
คือมันก็คาดเคลื่อนกันได้นะครับบางทีก็คุยกันดีแล้วเนี่ยแหละครับ
<laughs> เอาละครับเข้ามือเอลชาโปเมืองทองยังบุกไปไม่ถึงแดนของการท่าเรือเลยนะครับ เอลชาโปมงกลับหลังมาครับโซเดมาคอม
โซเดมาคอมชื่ออย่างที่
หยอดมาตรงกลางครับเอลชาโป เปิดมาทางขวาเว็บเอ็นเจ
เดี๋ยวโซเดมาคอมจะจัดให้เกมนี้
ข้ามฟากไปทางซ้ายครับปานทัศน์ ตรงกลางมาเว็บเอ็นเจกลับมาที่เว็บเอ็นเจครั้งหนึ่งครับแล้วยิงไกลโอ้โหเบาครับ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เอลชาโปแก control ประตูรับหนึบเลยครับ
ใจหายพับแบบนี้
จะเป็นโอนาน่านี่รับไม่อยู่นะครับรับกระชอก
โอ้ย ยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าครับโอนาน่าลูกออกทำพุ่งลูกตรงยืนมอง
ครับ ครับ
ไอ้นั่นแอคอย่างเดียวครับตูดหนักครับ
เอาละครับลุยมาใหม่เว็บเอ็นเจออกมาทางซ้ายครับปานทัศน์
แซวโอนาน่าด้วย พี่แซวโอนาน่าด้วยป่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยโอนาน่า
เปิดเข้ามาตรงกลางเมืองทองยังไปไม่ถึงหน้าปากประตูเลยครับ
โอนาน่าลูกรัก
ท่าเรือใช้บอลยาวมาจังหวะนี้ เมืองทองก็สาดยาวทิ้งไปก่อนสตาร์บอย
จานไลท์ครับจานเอ็มกับจานยีนไลท์สดทะเลอยู่ตอนนี้อ่ะ
เปิดขึ้นมาสุเดชคอมมงตั้งเอาเลยครับมีโอกาสทะลุมาแล้วครับเอลชาโป
ไลฟ์สดทะเลนี่
ยังได้เป็นบอลทุ่มครับ
มีฝรั่งขาวๆไหม
ยังตึงๆอยู่ครับเมืองทองยังไม่ค่อยมีโอกาสนะ
ถามจานเอ็มดิฝากถาม
ครับ
ยังเซตเกมเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษท่าเรือได้น้อยมากครับ
จานเอ็มกับจานยีนนี่มีฝรั่งขาวๆไหม
ลูกทุ่มครับ
พ่อแล้วครับ
พ่อก็รอเล่นครับ
ขอบคุณครับ
มีบักซิดาปะ
โอ
ทุ่มไกลอีกแล้วโอ้โห
้สูตรมงชง
เป็นท่อเลยแล้ว
นี่
เรียบร้อยครับ
มงมาเข้า
ไงนี่
น้องๆโอ้โห
สูตรแล้ว
โอ้ย โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย
กำ
โอ้โห
มาตามสูตรแล้วครับ
โอ้ย
ทุกอย่าง มาเข้า
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ตามสูตรแล้วก็มาตามนัดแต่ซัดออกครับโอ้โห
นึกว่าใส่สกอร์แล้วครับไม่ได้
มาตามนัดแต่ซัดออกมาตามนัดแต่ซัดไปไหน
ยังไม่ได้ใส่สกอร์ครับใส่แอดด้าครับ
<laughs>
โอ้เด็กไม่รู้อะไรว่าสกอร์แอดด้าไม่รู้จักแล้วมั้งรองเท้าสกอร์
ครับ สมัยก่อนนี่โอ้โหถือว่ายอดฮิต
โอ้โห 450 บาท
นะฮะ แต่ก็ยังไม่สู้ทานินนะ
ไม่เหลือครับพอกันแซวอยู่เมื่อกี้นี้อ่ะ
ทานิน ไอ้อะไรวะเทวินไม่ใช่เหรอวะ
เทวิน
ทานินนั่นวิทยุไอ้เตานั่นวิทยุทีวีเทวิน
คล้ายๆกัน ทานินเอ้ยเทวิน
เทวิน
จะเป็นสีขาวนะแล้วก็จะมีสีแดงสีเขียว
ครับ
อยู่ด้านบน
มาครับท่าเรือ โดย ทางด้านของเวฟเอ็นเจใส่เทวินลุยขึ้นมา
แล้วก็
ใจเย็นลูกพี่
วนมาครับ เปิดมาลูก
ประตู
โอ้โห
นี้โอ้โหชกออกมาก่อนไม่มีตัวซ้ำครับ
ตูดีว่ะเมืองทอง
แถวสองมงตั้งเข้ามาโอ้โหท่าเรือเก็บได้หมด เปิดมาแล้วปานทัศน์ยิงใจติดครับ เมืองทองรับแล้วก็สวนอย่างเดียว ข้างหน้าก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ ท่าเรือเกมนี้ต้องการ3แต้ม
เวลาเขาแข่งกี่นาทีวะเนี่ยมันเหมือนนานจังวะ8ป่ะ8หรือ6 ปกติวะ
เน้นเลยครับ ลุยขึ้นมาปานทัศน์ นี่มาทีมแรกครับกับทีมสุดท้ายแล้วก็ยิงได้แล้วครับโอ้ประตูขึ้นนำครับเวฟเอ็นเจครับนี่ครับโอ้
ใจเย็นลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
โอ้โหเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่ตั้งนานครับสุดท้ายทำจนได้ครับท่าเรือ
เรียบร้อย
โอ้ยิงเข้าข้อดีจริงๆครับ คือเมืองทองอ่ะไม่สามารถที่จะชิงบอลในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษหรือกลางสนามได้ครับไปปล่อยให้ท่าเรือเนี่ยบุกมาเรื่อยครับสุดท้ายมันก็
เรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นแหละครับเมื่อไปเปิดโอกาสมากครั้งก็โดนจนได้ครับโอ้โหคน
ไล่เล่นๆกันจะหน้าขาวนี่
control ยิงก็ดีมากครับ
โอ้ my lord
ดูอีกทีครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ
จังหวะเนี่ย คน control ทิศทางยิงเนี่ยยิงได้เฉียบขาดเลยครับ
เพิ่งชมอยู่เลยว่าประตูดีเมื่อกี้ ผมเพิ่งชมไปเมื่อกี้เลยว่าประตูเมืองทองดีไหมโดนยิงไก่
เอาละครับประตูแรกมาแล้ว
ใช้
กำ
ดูรนจิต ยิงแต่ว่าคน control เนี่ยก็เป็นทางด้านเวฟเอ็นเจนะครับกดให้ท่าเรือนำไปแล้วครับ
เปิดยาวขึ้นมาใหม่อยู่ไม่ได้เลยครับเมืองทองแล้วตีเสมอ
เอาคืนได้เอาคืนได้ลูกเกมดีกว่าเรียบร้อยครับน้องบึ๊บ
เอ้า
เร็วเลยครับโอ้โหิ
น่มๆน้องนิ่มๆ
แม่บทจะได้ก็ได้ง่ายเหมือนกัน
go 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 go
มาเฉยเลยครับนี่ครับมา
นิ่มๆน้องนิ่มๆ
โอ้โห ไปปล่อยให้เขาบุกแล้วโดนยิงจนได้สุดท้ายพอตัวเองบุกขึ้นมาทีเดียวได้คืนเลยครับ โอ้โหไม่โดนไม่เดินไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นพอโดนปุ๊บยิงปั๊บครับ ดูอีกทีโอ้โหสูตรเลยครับมงชง
ยิงคมจัดลูกนี้เบาๆก็เจ็บ
คือจริงๆมันมีจังหวะก่อนนะเนี่ยไอ้ลูกทุ่มเขาอะน่าได้
ครับ
แต่ไม่ได้แต่สุดท้ายมันได้ลูกนี้ซึ่งจริงๆดูยากกว่านะแต่ก็เป็นเนี่ยครับใช้สูตรเดิมว่ามงชงแล้ว
บอลโยนเมตาจัด
มีตัววิ่งมาจบนี่แหละครับ 1-1ครับ
โปรลีกแม่งใช้บอลโยนเยอะจัด
โดนปุ๊บ
เมตา
ยิงปั๊บโดนปุ๊บปุ๊บยิงปั๊บปั๊บเลยนะครับ
ครับ เอาละเว้ยสนุกเว้ย
เอาครับเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรก กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเป็นท่าเรือบุกเหมือนเดิมโอ้โหหลบมาสวยครับ เอคิว บอลโอ้โหชุลมุนมองหาไม่เจอปานทัศน์ได้อยู่ยังครองบอลเหนียวแน่นครับออกมาเอคิว
เอคิว
จะเปิดแล้วมาไม่ล้ำหน้าด้วยปานทัศน์คล้องมาจังหวะนี้เสาแรก
ใจเย็นไปรุ่นโอ้โห
ไม่ได้ครับเตะทิ้งเลยครับเมืองทอง
เกือบไปเลี้ยว
ครองบอลเหนียวแน่นนะครับ ทางการท่าเรือ ได้ลูกทุ่มครับก่อนจบครึ่งแรก ผลทุ่มจะเป็นปานทัศน์ครับ ทุ่มไกลเข้าไป ไม่ได้ครับ แต่ว่าแถว
There will be
เฮ้
2 ปานทัศน์
1 minute
ยเฮ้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 ยใจเย็นหลอดม่วงบึ๊บโอ้โหนกพิราบห้าตัว
เก็บแล้ว กำลังจะง้างยิง ไม่เข้ากรอบ นี่สุเรมาคอมครับ
ประตูที่10
เน้นนกไม่เน้นตะข่ายว่ะ
ยิงเข้าไป10ประตูครับ เข้ากับกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็แข่งกันอยู่ครับกันกับโซเดมาคอม
จบครึ่งแรกไปก่อนฮะ
แล้วก็ทดเวลา1นาทีดูแล้วน่าจะจบ 1-1 ครับเรียบร้อยจบ
บรรยากาศเหมือนจะโดนไปแก้เกมครึ่งหลังก่อนไป
1-1 ครับครึ่งแรก
บรรยากาศเหมือนจะโดนแก้เกมครึ่งหลังก่อน
กลับมาเท่ากันใหม่ครับ คือเมืองทองจังหวะ อาจจะครองบอลน้อยกว่านะแต่ว่าจังหวะจบ
ตึบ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 
ถือว่าโอเคจริงๆอย่างที่ผมบอกอะไอ้ลูกที่หม่งชงอะลูกทุ่มอะ
ครับ
น่าได้กับดอกนั้นแหละแต่ไม่ได้แล้วโดนปุ๊บเดินเอาคืนได้ทันทีครับมา คราวนี้แหละครึ่งหลังครับ ออกมาใส่กันต่อน่าจะล่อกันมันแหละครับ
ใส่กันต่อล่อกันใหม่
ดูว่ารูปเกมครับ เมืองทองจะได้บุกขึ้นมาบ้างหรือเปล่าคือถ้าไม่นับประตูตีเสมอนี่โดนบุกอยู่ฝั่งเดียวครับ
การแก้ด้วยบอลยาวนะบอลไดเรกบอลแบบบอมแล้วก็ให้ตัวหม่งชงเพื่อจะมีตัวไปเก็บตกแล้วก็หาจังหวะทำต่อนะครับ
ทำงานให้พี่คูณเสร็จ ยังลุง อะไร งานอะไรคือรู้ งานอะไร พี่คูณยังไม่ทวงกูเลย
จังหวะได้ประตูนี่เฮลั่นกันทั้งสองทีมเลยครับ เดี๋ยวจบคู่นี้มีคอนโซลนะฮะตามปกติแล้วก็ ยังมีเกมตกค้างหนึ่งคู่เป็นโมบายนะครับการท่าเรือเจอกับราชบุรี วันนี้นี่เล่น3เกมครับโมบายของการท่าเรือ
ท่าเรือ ท่าเรือหรือท่าเรือเอ้ยท่าเรือท่าเรือแหละ
สตาร์บอยครับของเมืองทอง
สตาร์บอยว่ะชื่ออย่างกับนักมวยเลยสตาร์บอย แก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อยแม่เกือบโดนลูกสองเมื่อกี้
แก้เกมกันอยู่แม่ยังเนี้ยบอยู่ครับแบงค์เมม
จานเอ็มจานยีนจานแบดขาดแต่จารป๊อปไม่งั้นครบตี้อ่ะไอ้แบดก็ไปอ่ะไอ้แบ
แต่งตัวเนี้ยบสุดแล้วครับบรรดาโค้ช
แต่งตัวพร้อมจะไปเที่ยวต่อเลยนะครับ
ดอยู่สุราษฎร์อ่ะ ไอ้แบดอยู่สุราษฎร์เหรอวะ
เชิญท่านได้เลยนะครับ
แบดอยู่จังหวัดไหนวะ
ต้องปรับแก้เกมกันนะครับเกมมัน
ไอ้แบดอยู่สุราษฎร์เหรอ
ยังเท่ากันอยู่ครับ ออกมานี่ต้อง เน้นกันต่อครับ
เอาครับมาลุ้นกันต่อครึ่งหลังครับ สกอร์ยัง 1-1 เมืองทองเคลียร์ก่อนบ้างครับ โซเดมาคอมเปิดยาวไปเอลชาโป โซเดมาคอมเอาละครับขึ้นมาทางซ้ายเอลชาโปจ่ายติด การท่าเรือสวนกลับขึ้นมา
เมืองทอง
เวฟเอเจ
0.5
เข้ากลางครับปานทัศน์
เล่นไปเล่นมาเป็นรองแล้วเนี่ย
โยกมาทางซ้าย เอคิวเติมมา
จะโดนท่าเรือล่อแล้วเนี่ย
ไหลต่อปานทัศน์ ดึ
ท่าเรือเล่นดีจัดเกมนี้
งรอเพื่อน โช
โอ้ยสเต็ปเหรอน้อง
ว์ว่าของบอลเหนียวแต่ว่าโดนแย่งไปแล้ว
โดนดิครับ ไปดึงไปคึงเยอะเกินไปครับ
ลุยกันต่อรอกันหน่อยฮะ
แล้วก็ เวฟเอเจไหลมาครับเอคิว ส่งต่อมาปานทัศน์ วน
รอสวนเมืองทองสวนได้ไปครับผม
อีกแล้วแม่ชอบเหลือเกินครับวนไปวนมา ยังได้บอลอยู่ครับเอคิว ยึกยักยึกยักมองหาเพื่อนแล้วเปิดไม่ดีเมืองทอง บอลยาวอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นทีวีนี่ก็ทีวีไดเรกเลยครับ
เหรอ โอ้โห มันยังเล่นอีกครับวะเนี่ยมุกนี้
เปิดข้ามฟากมาทางซ้ายครับเว็บเอเจ ออกมาให้ปานทัศน์
ไล่ทางไหนวะไม่เห็นเห็นใครไล่
ของบอลนานไปครับ
พยายามเลี้ยง2ทีแล้วนะที่พยายามจะไปเองแล้วพลาดนะครับ
ใครไล่ผมไม่เห็นเห็นเอ้ยไล่แล้ว
แล้วบงชงมาเอาละครับ บอลอยู่ที่สตาร์บอยจ่ายไปติด แล้วก็ไม่ได้เหมือนกันครับเมืองทอง จังหวะของเมืองทองหนุนมาอีกทีครับเอลชาโปมงตั้งแล้วสตาร์บอยไม่ได้
The attendance for this match was 70,987.
เอาละ ครับการท่าเรือมาบ้างปานทัศน์ มาให้กับเวฟเอ็นเจ ไหลมาแล้วก็ยิงลูกนี้แหมไปตรงตัวครับ
โอ้ ยจะโดนเอาดิ
บอลออกไหมไม่ออกด้วยครับ
จะโดนเอาเดนี่
เอคิวขึ้นกลับมาปานทัศน์ เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งได้มงโอ้โหออกไปเฉยเลย
มากับดวงแล้ววะ
โอ้ไม่ได้อย่างเหลือเชื่อครับโอ้โห
เกมนี้มากับดวงแล้ววะ
นี่น่าได้สุดๆเลยครับท่าเรือ โอ้ ขึ้นคนเดียวแล้วนะครับแต่ว่ากดทิศทางการโมงพลาดไปหน่อยครับ
ทำมาดีแล้วครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับ บอลออกหลัง
เหมือนไอ้จังหวะที่ปณทัศน์พยายามจะทำก็คือการ เลี้ยงกินตัวเพื่อจะไปหาช่องเปิดเนี่ยเพื่อจะทำการนี้แหละครับ
เพื่อจะทำการใหญ่ครับ
กะว่าถ้าคือโยนไปแล้วปั้มทีเดียวก็ได้เรื่องนะครับแต่ว่าบางทีถ้าเลี้ยงจังหวะมันช้าเราจะเห็นว่าบางทีมันไปดึงนานแล้วมันจะเจอเข้าบีบแล้วก็โดนแย่งบอลไปได้นะครับเอาแล้วปรับแก้เกมมาลุยกันต่อ อาจจะต้องมีการขยับตำแหน่งการยืนของผู้เล่นในเกมนะครับให้มันสูงขึ้น
แตกปะวะแตกปะวะ
ยังไม่เสร็จกันอีกนะครับ
ใจเย็นๆมันหมุนอยู่
แก้ดีๆเมืองทองแก้เกมดีๆ
อย่าหมุนนาน
ทารอเลยไหม
ยัง
ทารอเลยไหมลูกเกมแบบนี้
ยัง แม่นี่นึกถึงสมัยก่อนตอนต่อสายแลเล่นเกมนะครับ
ครับ
Substitution in progress.
มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเติมความสดเพิ่มพลังในหลอดนี่เกคูล่านี่ตัวทีเด็ดในเกมอีกตัวหนึ่งนะครับ ลงมาแล้ว
เปิดยาวมาครับ
แม่งเวลาอย่างนานเลยเขา8 นาทีแน่นอนเลยว่ะใช่ไหม
การท่าเรือเมืองทองเก็บได้ครับโซเดมาคอม
ถ้า6 นาทีน่าจะใกล้หมดแล้วเนี่ย
มงชงเข้าไปกรรมการบอกให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วก็เอลชาโป
63 อยู่เลย
จะยิงเองเลยครับไม่ได้จะตามไปเล่นโดนเอคิวเคลียร์ทิ้งไปก่อน
ลูคัสคิสปิน
ลูกทุ่มครับ โซเดมาคอม ใช้ตัวทุ่มไกล สักพักทุ่มใกล้ฮะ
ลูกสูตรทุ่มไกลคอยดูหน้าถอยแล้ว
มาแล้วฟานาซารีครับเข้าตำแหน่งแล้วมงมาโอ้โห
เรียบร้อยครับ เป็นสูตรมันเป็นสูตรโอ้ย
จังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิงครับ
เตียว
ไอฟอร์นาซารี่ตัวจริงเนี่ยเล่นมาโก้บาลินี่เสียทรงไปเลยนะครับ
เรียบร้อย
แล้ว
เนี่ยครับ
ครับน้องโอ้โหอะไรวันนี้อ่ะ
นี่แหละโอ้โห เข้าทางปืนแต่ว่ายังยิงไม่ได้
คุกคิกคุกคิกว่ะ
เอาฟอร์นาซารี่มาเพื่อเล่นแบบนี้เลยครับ
บรรยากาศคุ้นๆแบบนี้
เล่นจน BG ต้องซื้อเลยครับฤดูกาลหน้า
บรรยากาศคุ้นๆแบบนี้คุกคิกคุกคิก
ยิงแฮตทริกนะครับฟอร์นาซารี
ล่อบาลินี่เละเลยครับ โอ้มาดีครับเวฟเอ็นเจได้เปิดไหม
หมดยัง 300 ล้านน่ะ
เปิดเนี่ยมาเนี่ยทีเด็ดเนี่ยโอ้โหแต่ยังมองไม่เข้าครับ
ไอ้ เอ้าโอ้โห
นี่ทีที่ 2แล้วนะครับคราวนี้ใช้ริคาโดซานโตสโอ้โห
มากับดวงเนาะ
ไปหม่งเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วครับเสาแรก
หน้าต่างช่วยชีวิต
โอ้โหเสาแรก2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เป็นเสาที่3แล้วครับผม
ครับ
โอ้โห มัน ไม่อด ไปเรียกว่าไปตายอดตายอยากเล่นที่ไหนมาวะเนี่ย
เกมมันเห็นเกมมันเหนื่อยๆครับ
ครับ
กลัวคนจะหลับ เอาละครับมาใหม่การท่าเรือโอกาสนี่ถือว่าสูสีครับคู่นี้ แล้วมาถึงช่วงเกือบจะท้ายเกมแล้วด้วย แล้ว ไม่ได้ครับโดนแย่งมาแล้วปานาทัศน์การท่าเรือ ขออีกลูกครับใครได้นี่ชนะแน่นอน
ใจเย็นใจเย็นลูกพี
วนมาแล้วไหลทะลุช่อ่งเวฟเอเจ เน่งๆโอ้โหยิงไม่ติดครับ
โอ้ยยังอยู่
เอสคิวยิงเบาไปหน่อยครับ
มากับดวงจริงว่ะผมเกมนี้
แล้วเมืองทองครับไม่โดนนำก็ไม่บุกเลยเอาละครับได้สวนมาจังหวะนี้เกรกฮูล่า
2-1ไป หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับลูกนี้มันหลุดแล้วครับ
ไปทางซ้ายครับมาแล้วเปิดมาได้มงโอ้โหไม่ได้ครับฟอนาซารี
2-1บึ๊บ ปอ
คือจริงๆอ่ะจ่ายออกขวาให้ตัวที่คุณไอ้มาติกุสฟอร์นาซารีก็ได้แต่เขาเห็นว่า
เอาแล้ ว เอาแล้วเอาแล้ว
จ่ายไปมันจะช้าโดนแย่งมันเลยจ่ายออกซ้ายให้ตัวที่เป็นลุงรัดอ่ะเปิดมงไง ให้กระชากแล้วไปมงดีกว่ากะว่าจะชัวร์กว่านะครับแม่แต่ก็พลาดไป
แม่โอกาสพอๆกันแหละครับ ยังครับ
ยัง
จานยินบอกไม่มีฝรั่งเอ้า
ยังอยู่
ทีเด็ดกลางคืนแหละพวกนี้ทำเป็นไลฟ์กลางวันไปถลอกทะเล
แก้เกมกันแก้เกมกันนะครับในช่วงท้ายครับ
โอ้ยรู้ๆกันอยู่
เวลาเหลือไม่เยอะแล้ว เมื่อกี้นี่หลุดออกไปเองนะครับ
จะให้ผมเหลาวะ ไลฟ์กลางวันไปถลอกทะเลกลางคืนทีเด็ดแหละ
ยังพอมีโอกาสให้
แหม
ลุ้นทำประตูกันเลยครับเวลาที่เหลือ
กลางวันไปถลอกทะเล กลางคืนไปห้องเชือดป่ะ
เห็นเลยครับแก้เกมกันจังหวะนี้ เอายังครับยังไม่เอาครับ เรียบร้อยเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นวะทำไมเกมหยุดอ่ะ
มาลุ้นกันต่อ
Substitution on the field, number 7, number 10,
กดไลค์หน่อยนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับใคร
coming on the field,
ตัวกันด้วยครับเอาตัวที่
มานะ 19ไลค์อยู่เลยเอาสัก 50ไลค์ก็ได้ stream นี้
number 89.
หลอดเริ่มจะแดงครับออกไป พักบ้าง
Substitutions taking place.
เปิดยาวขึ้นมาการท่าเรือครับลุยขึ้นมาปานทัศน์
ปณทัศน์ซัดเต็มข้อ
ดึงรอเพื่อนแล้วมาที่เอ็ดคิว
ใจเย็น
เอ็ดคิวออกมาทางซ้ายครับเว็บเอ็นเจไหลทะลุช่องมาสวยเลยเอ็ดคิว
โอ้โห
จะเลี้ยงฝ่าดงเข้าไปครับไม่ได้
ใจเย็น
แล้วยิงไกล เบาเกินไปครับลูกนี้
ถ้าลูกนี้เข้ากูทาแป้งเลยไม่ต้องจบเกมก็ได้ถ้าเข้าอ่ะยิงเบาขนาดนี้
เอลชาโปบังคับกิติพงศ์ภูแถวเชือกตะคุบได้ครับ ใช้บอลยาวสาดเพราะเขาไม่มีมาติอุสไงนี่เนี่ย นี่เขาจะใช้สูตรแบบว่าเอามาติอุสมงชงต่อนะครับ
สูงที่สุดในเกมแล้วครับ ปฏิวุฒิฟนาซารีแล้วจังหวะนี้มงคืนกลับหลังไปก่อน จะมีไหมอีกหนึ่งประตู เปิดยาวมาครับ ตั้งเข้าไป เป็นท่าเรือเอคิวให้มาปานาทัศน์จับยาวครับเอาเลยครับเมืองทอง โอกาสท้ายๆแล้วเปิดไม่ดีอีก แล้วปานาทัศน์จ่ายขึ้นมาทำชิ่งกันลูกนี้ยิงไกลเอ้าหูนึกว่าเข้าครับไม่ได้
เฮ้ยอู้เหี้ย โอ้โหนึกว่าหายไปแล้ว
คราวนี้ไม่โยนแล้วครับลองยิงดูบ้าง
ใจหายวาบ
แต่ control ทิศทางหลุดออกไป
โอ้ใจหายหมดเมื่อกี้
จะเสมอ2 เกมเลยหรือเปล่าครับเมืองทอง
นึกว่าตุงไปแล้ว คงไม่ได้ทาหรอกมั้งแป้งหอม หอมจริงว่ะ ดูทีมไหมจานดูกลางคืนครับกลางคืนนะใครดูทีมดูกลางคืนนะครับ 3 ทุ่มนะ ดูก่อน
ยังไงครับ
แมนซิตี้กับพาเลซเตะนะครับ
ปรับกันอีกสักหน่อยครับ
วันนี้มี FA คัพนัดชิงนะ คืนนี้มาไหมมาครับมาดูทีมนะวันนี้มาดูทีมนะครับใครจะดูทีม แพ็คนี้ควรเปิดไหมตัวนี้เหมาะกับใครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
รอแป๊บนะครับรอให้ทั้งสองทีมปรับเพราะว่ากะว่าจะ เอากันให้ลงให้ได้ในช่วงท้ายเกมนะครับเลยต้องขยับ
บิดอ่ะ ไม่บ
ตำแหิน่งกันนิดหน่อย
ดมา
ไม่พอใจครับ1 แต้มครับไม่เอาทั้งคู่ครับ
บอกว่ามาก็มาดิ บอกว่าบิดก็บิด
Substitution on the field. Number 32.
ถ้าบิดก็บอกตามตรงนี่แหละบอกว่ามาก็มา
Coming on the field is
โอ้แล้วเวลามันตก
ถ้าไม่
number
เต็มที่ก็ได้อีก
ฝนตกไฟดับพายุเข้าน้ำ
Substitution.
ครั้ง 2ครั้งครับ
ท่วม
ถ้าทดเจ็บเยอะหน่อยก็น่าจะได้ลุ้น 3ครั้ง
ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัย
เมืองทองครับเปิดยาวขึ้นมา คงชงเข้าไป โอ้สกัดมา แล้วจังหวะ
Two added minutes has been indicated.
นี้ทด 2 นาที เมืองทองหวดยาวอย่างเดียว มงกลับหลังมาไม่มีใครครับ
อู้อดดูอดทาแป้งเลยสิงเลย
การท่าเรือชุดนี้น่าจะจบถ้าทำไม่ได
ไม่เข้าหรอกลูกนี้ไม่เข้า
้ เปิดอ้าวได้เตะมุม
เหี้ยเตะมุม
แล้วน่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายนะครับของท่าเรือในเกมนี้
แล้วมึงทำไมต้องมาเตะนาทีบาปด้วยวะ โอ้
ต้องเน้นๆเลยเน้นๆเลยนั่นแหละครับ
กำ
เมืองทองก็ ต้องไม่เสียนะครับเพราะว่า
แล้วทำไมต้องมาเตะนาทีบาปด้วยเนี่ยกูไม่เข้าใจเนี่ย
โอกาสชนะไม่น่ามีแล้วครับ <laughs> หมดเวลาแล้ว ส่วนท่าเรือยังได้ลุ้น3แต้มอยู่
แตก โดนไม่โดนครับท่านผู้ชม
ดูครับต้องเน้นว่าจะเอาใครเปิดครับเท้าขวาเท้าซ้ายมีผลทุกอย่าง
โดนไม่โดนครับจังหวะนี้ โดนไหมจ้า
เจ้าโกขึ้นมาด้วยไหมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ
อ๋ออย่าเลยครับมันก็ มา โดนซัดตู้
ไม่แน่นะครับ
แต่มันจะหมดอยู่แล้วนะ
มันหมดแล้วเพราะว่าเคลียร์ทิ้งก็หมดแล้ว
เปิดนี่เสร็จ เอามา
ดูว่าจะเอาโกขึ้นมาไหม
Substitution on the field. Number 99, number 6,
นั่นไงบอกแล้วโกขึ้นมามันไม่มีอะไรจะเสียครับ
Arhan. Coming on the field, number 2,
ไม่ได้มันก็หมดแล้วครับ
number 5.
ผลเปิดจะเป็นเว็บ NJ เน้นเลยนะครับ อย่าช้าครับเดี๋ยวอาจารย์เป่าหมด รอก่อนรอเพื่อนยังไม่เข้าตำแหน่ง
ไม่โดนครับมองออกมา
เปิดมา
โอ้โห
ชกออกมาเรียบร้อย
เสมอกันไป 1-1นะครับ
รอดว่ะ เกือบไป เกือบโดนแป้ง
กินกันไม่ลงครับ
เกือบโดนแป้งน้องๆ
เท่ากับว่า2เกมวันนี้นี่เสมอทั้ง2 เกมครับโมบายของเมืองทอง
อันนี้ผมไลฟ์กี่นาทีแล้วเนี่ยคุณดู ไลฟ์ถึงครึ่งชั่วโมงยังครับ
ส่วนการท่าเรือครับก็ยังดีครับเกมนี้มีแต้มนะครับ ไม่แพ้
27ว่ะขาด3นาที
นึกท่าไม่ออกครับแม่วันนี้ โชว์ตาสโมสรไปแล้วกันครับแม่โซเดมาคอม
กลางคืนนะกลางคืนใครจะดูทีมนะครับ กลางคืนใครจะดูทีมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม stream นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งเดี๋ยวไปดูจานยินจานเอ็มจานแบทต่อแล้วไปเซลหาเซลเขาหน่อย จานยินไลฟ์อยู่นะตอนนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่คอมเมนต์มาคุยกันขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอด
เกมต่อไปครับเป็นคอนโซล ยอด CR7 ครับเจอกับเด็กซ์
ครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้มาแป๊บหนึ่งนะครับมาดูแข่งนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันรอบอีกรอบหนึ่งคือกลางคืนนะครับก่อน
รุ่นเก่าครับ เจอกับ
FA ครับนัดชิงเตะดูทีมกันนะครับวันนี้นะครับไปก่อนแล้วครับผมเจอกันครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
รุ่นกลาง
เหมือนพี่ใหญ่เจอน้องเล็กอ่ะ
ครับ
มาดูไฮไลท์กันนะครับ จังหวะ2ประตูนี่มีติดๆกันแหละครับการท่าเรือขึ้นนำไปก่อนครับ ยิงอย่างสวยเลย ท่าเดิมครับ ดูจังหวะ ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษจับแล้วก็ซัดลูกนี้ เว็บ NJ นะครับคนยิงของการท่าเรือแล้วก็พอเมืองทองเอาบอลกลับมาเคลียร์ครับฟอนาซารีมงตั้งเข้ามาแล้วก็นี่ครับโซเดมาคอม ยิงทุกเกมเหมือนกันครับโซเดมาคอม ไอ้ฟิลิปโปวิชครับ ดีใจเหมือนกันเปียบ จริงมีโอกาสหลายครั้งครับลูกมงชงของฟอนาซารีครับ แต่ว่าท่าเรือก็เริ่มรู้ครับดักได้หมดครับ
ท่าเรือเนี่ยมีอยู่พักหนึ่งพยายามที่จะใช้การโยนนะเนี่ยลูกนี้โยนก็เกือบโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ
โอ้โห
เนี่ยโดยเฉพาะการขึ้นทางซ้ายนะเขาพยายามขึ้นทางซ้ายอยู่ 2-3 ครั้งนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย2 ครั้งเนี่ยที่ไม่ได้ครับ
เกือบได้ครับ พยายามมงที่2อาทิตย์ที่แล้วครับ
วงเสาแรก
ครับ แต่นี่ครับ โอกาสของเมืองทองก็มีเหมือนกัน นี่ครับเปิดมาแล้วฟอนาซารีลูกนี้มัน นิดเดียวครับมงเฉียวไป